สังคมไทยกำลังสับสนพากันอึ้งเมื่อเห็นภาพพระครูใบฎีกาสุพจน์ สุวจโน หรือหลวงพี่โดเรม่อนแห่งวัดเขาน้อยจังหวัดระยอง สอนธรรมะเด็กนักเรียนหลายแห่ง โดยใช้วิธีเปิดเพลงให้นักเรียนได้เต้น โยกย้ายกันสะบัดช่อกันอื้ออึง ถึงกับรำพึงว่าเรามาถึงจุดนี้กันแล้วหรือ ดูวิธีที่พระมาเทศให้นักเรียนโรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ฟัง เหลือเชื่อจริงๆ คลิปไวรัลที่โด่งดังอีกครั้งเมื่อหลวงพี่โดเรม่อนไปเทศที่โรงเรียนสายปัญญาที่ออกแนวสนุกสุดเหวี่ยง สวนทางความรู้สึกของคำขวัญโรงเรียนที่ว่า นต๊ถิ ปญฺญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนักเรียนสาวๆวัยรุ่นลุกขึ้นแดนซ์กระจายจากเพลงจังหวะโจ๊ะโดยหลวงพี่โดเรม่อนเป็นดีเจเปิดเพลงเองด้วยเสียดายที่หลวงพี่น่าจะเขย่าสะโพกโยกย้ายให้สะบัดช่อกันไปด้วย เด็กๆถึงจะได้ธรรมะได้ง่ายขึ้น บางคนตั้งคำถามถึงผู้บริหารของโรงเรียนออกมาดังๆว่าที่โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์สติปัญญาของผู้บริหารมีแค่นี้จริงๆหรือเอาพระพุทธศาสนามายำเอาพระมาเป็นดีเจให้เด็กผู้หญิงเต้นเห็นแล้วอนาจใจพระที่ไม่ต้องใช้สไตล์การเทศแบบนี้ประเทศไทยไม่มีแล้วหรือไงหรือเพราะความชอบส่วนตัวที่ชอบแบบนี้เลยจัดให้แบบนี้ตอบหน่อยครับคุณครูผู้นำทางปัญญาของเด็กๆ บางคนเสนอว่าหลวงพี่โดเรม่อนสึกไปเป็นดีเจตามผับจะดีกว่าไหมตามรอยยุคเกรี้ยวกราดของสองพศไพรวันสมปองแกก็สึกไปแล้วตามความฝันของแกเองพระกาโตะที่โด่งดังก็กลายเป็นสมีอื้อฉาวไปแล้วดูเหมือนความสำเร็จในห้วงเวลาที่เป็นพลเรือนก็โด่งดังเปรี้ยงปร้างเหมือนตอนเป็นพระเลยอดคิดไม่ได้ว่าหลวงพี่โดเรม่อนที่สวมห่มจีวรจะโด่งดังจะมีคนเชิญไปโน่นนี่นั่นไหม ที่ผ่านมาหลวงพี่โดเรม่อนไม่ได้เป็นแค่พระดีเจแต่ยังเป็นพระแรปสวดมนต์ด้วยสไตล์นักร้องแรปมีการปรับเสียงด้วย auto-tune สไตล์ที่นักร้องแรปดังอย่างยังโอมใช้ประจำด้วยหลวงพี่มักจะโดนตั้งคำถามทำนองนี้นี่มันกิจของสงฆ์หรือแต่หลวงพี่ก็ตอบมาแล้วหลายครั้งว่าปัญหาใหญ่ของการสอนธรรมะให้วัยรุ่นคือการตรึงความสนใจไม่ให้ฟังไปหลับไปส่วนการสวดแบบแรปหลวงพี่โดเรม่อนเคยชี้แจงว่าบทสวดมนต์หลายบทพระต้องสวดรัวๆเร็วๆเหมือนเพลงแรปไม่มีผิดแค่ประยุกต์นิดเดียวก็ใช้ได้แล้ว การที่หลวงพี่โดเรม่อนสวมบทดีเจได้อย่างเนียนเพราะประวัติส่วนตัวของหลวงพี่โดเรม่อนอดีตเป็นวัยรุ่นก่อนมาบวชพระและเคยเป็นดีเจรถบัมมาก่อนต้องมีทักษะเปิดเพลงสลับกับการพูดให้โดนใจวัยรุ่นรถบัมตอนเป็นวัยรุ่นถือว่าใช้ชีวิตอย่างโชคโชนปนเปื้อนสีเทาอย่างการเป็นต้นทางเฝ้าบ่อนหรือเป็นคนดูแลไร่กัญชาชีวิตพลิกผันเมื่อต้องบวชหน้าไฟให้คุณยายพอถึงกำหนดสึกก็โดนญาติโยมร้องขออยู่ต่ออีกนิดเถอะนะแป๊บเดียวอยู่มาถึงยี่สิบพรรษาแล้ว
ปั่นจักรยานส่งยาเสพติดตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก แล้วก็ ไปดูแลเป็นแบบคล้ายๆไร่กัญชาเขาเขาจริงๆเขาไม่เรียกว่ากัญชานะ สมุนไพร
แม้หลวงพี่จะชี้ว่าในยุคเทคโนโลยีมือถืออาละวาดขยี้จิตใจเยาวชนจนมีสมาธิสั้น การจะเทศสอนอะไรเด็กวัยรุ่นจำต้องมีเทคนิคการสื่อสารเฉพาะต้องมีความสนุกสนานทันโลก แต่สังคมชาวพุทธกลับตั้งคำถามว่าการใช้กิเลสนำเติมกิเลสเติมราคะให้มันสุดๆแล้วขัดเกลาด้วยธรรมะจะได้ผลจริงหรือสังคมชาวพุทธคงต้องสงสัยต่อไป แต่ที่น่ากังวลก็คือถ้าหลวงพี่โดเรม่อนใช้สไตล์การสอนธรรมะแบบนี้ได้ พระรูปอื่นที่ชื่นชอบก็คงจะลุกขึ้นมาใช้สไตล์ของตัวเองบ้าง เพื่อสอนธรรมะเด็กๆ พระแบบหลวงพี่โดเรม่อนคงจะมีเต็มบ้านเต็มเมือง ใครดังใครดับขึ้นอยู่กับสไตล์ใครโดนใจเด็กมากกว่ากัน น่าจะมันนะครับ สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติว่ายังไง
Take no loss, huh? I don't even know what it costs. Huh? I hit the ground then it go off, yeah. Hit the ground then it go off, yeah. I can't take no loss, yeah. I don't even know what it costs, yeah.
ระหว่างพระสายธรรมะที่เดินตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลดละกิเลสใช้ชีวิตเรียบง่ายใช้ทักษะทางศาสนาในการแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาตัวเองและสังคมเพราะพระพุทธศาสนาเป็นศาสตร์แห่งความรู้เกิดจากพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาองค์สำคัญยิ่งพระองค์หนึ่งของโลกพระสงฆ์ที่ใช้หลักธรรมให้ศาสนิกชนควรนำไปใช้ในการแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาตนเองและสังคมเพื่อให้พุทธศาสนิกชนรู้จักมองสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงไม่ยึดติดกับสิ่งนั้นๆในแง่มุมใดมุมหนึ่งกรมศาสนาชอบแบบไหนแบบหลวงพี่โดเรม่อนหรือแบบการใช้ทักษะทางศาสนารู้แจ้งเห็นจริงในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนเกิดความศรัทธาแล้วนำคำสอนผู้คนตอบหน่อยสิครับถ้าชอบแนวหลวงพี่โดเรม่อนแล้วมีพระสงฆ์แนวนี้ออกมาอีกมากมายหลายสไตล์คนคงฟังคอนเสิร์ตธรรมะไม่แพ้นักร้องดังกันเลยเชื่อที่สนับสนุนให้มันสุดๆกันไปเลยสืบจากข่าวรายงาน
เจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชนวันนี้อาตมาภาพมีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้จะพูดในเรื่องของธรรมะแนวใหม่ตั้งอกตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดขอจงตั้งใจตั้งตัวตั้งต้นตั้งใจฝึกฝนฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะสอดจิตสอดใจเติมเสริมสอดใส่กระสวมใส่คุณธรรมเย่เออเออ
มีโยโย่ด้วย
พระอาจารย์ครับ อยากฟังอีกมีอีกบทไหมครับ
มีมีคุณโยม
เอาจัดไป